อัปเดตนิดนึงถึงบ้านที่อยู่สายไหมนะครับตอนนี้เราได้เข้าไปดูบ้างไหมครับ
ครับ ไม่ได้เข้าไปเลยครับเพราะว่าเข้าไม่ได้ผมย้ายออกมาอยู่ข้างนอกแล้วออกมาอยู่คนเดียวนะครับผม
ค่ะ
คุณพ่อแม่ยังอยู่ครับ
วันที่เราอพยพมาน้ำมันถึงไหนคะน้องแดน
อพยพมาน้ำยังไม่ท่วมถนนเลยครับ คือแต่ว่าผมกะว่าน้ำต้องมาแน่ๆฮะแล้วก็เผอิญว่าผมมีงานทุกวันเลยครับข้างนอกก็เลย ก็คงมีปัญหาในเรื่องของคือตัวบ้านเนี่ยยังอยู่ได้แต่ว่ามันเดินทางไม่ได้แล้วไงครับก็เลยต้องออกมาก็ออกมาอยู่คนเดียวครับ
ค่ะ อืม
มีคนเฝ้าไหมครับที่นู่นนะครับ
มีคุณพ่อคุณแม่มีอะไรอยู่ครบมาพี่ชายอยู่หมดเลยครับ
โทรถามทุกวันไหมครับว่าน้ำถึงระดับไหนแล้ว
ตอนนี้น้ำ
ทุกวันครับก็ส่งรูปมาอัปเดตตลอดเวลาครับ
ตอนนี้ถึงไหนแล้ว
เข้าบ้านไหมคะน้ำเข้าบ้านไหมคะ
ครับ เข้าเลยฮะตอนนี้ก็ระดับน้ำก็เท่ากับข้างนอกแล้ว <laughs> ก็ปล่อยแล้ว
อื ม
ก็ปล่อยอะไรจะเกิดก็เกิดแล้วครับ
แล้วคนที่บ้าน
โอ้
แล้วคุณพ่อคุณแม่ต้องอพยพออกมาไหมครับแดน
ไม่อยากออกมาข้างนอกบ้างเหรอ
อะไรนะครับ
คนที่บ้านไม่อยากออกมาข้างนอกบ้างเหรอ
เขาไม่คงไม่อยากออกหรอกครับเขาก็คิดว่ายังอยู่ได้แล้วก็เดินมาหน้าปากซอยก็ยังมีของขายเขาก็เลยยังรู้สึกว่ายังอยู่ได้ครับ
ถ้ามันสูงขึ้นกว่านี้จะให้คุณแม่ออกมา
ผมคงไม่สามารถพูดได้ครับผมว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านคงตัดสินใจได้อยู่แล้วว่าจะอยู่หรือจะออกมาครับ
เขาห่วงบ้านใช่ไหมครับ
เขา ก็แน่นอนทุกคนก็คงต้องห่วงบ้านนะฮะแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า ท่านคงยังรู้สึกว่าอยู่ได้อยู่
นี่ถึงขั้นต้องซื้อเรือไหมคะแดน
ความเสียหายเบื้องต้นนะคะ
ไม่ซื้อเรือครับไม่มีครับ
ไม่ซื้อเรือ ก็คือให้ใครสักคนเดินออกมาซื้อกับข้าวเข้าไป
ใช่แล้วก็อาศัยเกาะเรือชาวบ้านข้างๆไป
ห้องอัดเป็นไงบ้างคะได้เข้า
ห้องอัดนะครับห้องอัดตอนนี้ยังไม่ท่วมครับก็ปริ่มๆแล้วฮะแต่ว่าของย้ายขึ้นข้างบนหมดแล้วครับ
วางใจได้ใช่ไหม
มันใจได้ก็จะเสียก็คงพวกพื้นไม้อะไรต่างๆ
ล่าสุดไปจีนมาใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะพักผ่อน
เที่ยวแบบ ขนลุกก่อน <laughs> คือกังวลนะฮะมันกังวลว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็จองไว้แล้วแต่ก็ที่บ้านก็เที่ยวกันเต็มที่นะครับแล้วก็ ลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ
เที่ยวไปกังวลไป
เที่ยวไปก็กังวลไปแต่ ก็พยายามคิดแต่คือวันแม้แต่วันสุดท้ายที่ผมกลับมาก็ยังไม่ท่วมนะครับ
ผลกันไปทั้งครอบครัวเลยใช่ไหมครับที่ประเทศจีน
ใช่ครับ
ของฝากมีไหมคะให้น้องแพตตี้อะไรอย่างเงี้ย
ของฝากอะครับไม่ได้มี <laughs> มัวแต่กังวลน้ำเนี่ย
ผลกระทบต่องานแดนมีไหมครับ
ผลกระทบไม่มีครับคือผมไม่ได้รับงานโดยเฉพาะพวกงานเพลงงานอีเวนต์อะไรผมไม่ได้รับไว้อยู่แล้วครับ ช่วงนี้ผมถ่ายหนังทำอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่
อย่างน้องแพตตี้มีเป็นห่วงอะไรเราบ้างไหมคะ
ก็คงมีบ้างครับแต่ว่า เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าเขาก็รู้ว่าคือที่บ้านผมก็มีการจัดการอะไรของทางบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
บ้านน้องเอง
ค่ะ
บ้านเราโอเคไหมคะตอน
เป็นยังไงบ้างครับแดนได้ถาม
บ้านน้องยังไม่ท่วมครับยังไม่ท่วมครับก็ ก็ดีใจแทน
แล้วน้องเขามีให้กำลังใจอะไรเราไหมครับเพราะว่าเราก็เกิดอะไรเหมือนกัน
ไม่หรอกครับคือที่บ้านผมอ่ะค่อนข้าง พยายามมองโลกในแง่ดีกันไว้อะครับเพราะฉะนั้นที่บ้านผมจะไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เครียดมากนะครับแล้วก็เนี่ยก็คอยออกมาให้กำลังใจคนนู้นคนนี้กันนะครับแล้วก็ทางบ้านผมก็เริ่มให้ญาติคนนู้นคนนี้มาอยู่แล้วทางที่บ้านเราเองก็ <laughs> ก็ท่วมก็ผมก็ไม่เข้าใจว่า จะอยู่กันได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็บ้านเราก็ยินดีต้อนรับสำหรับผู้อพยพทุกคนนะ
แดนจะมีลงพื้นที่เองไหมคะไปช่วยชาวบ้านอะไรเงี้ยลงพื้นที่
ลงพื้นที่คือคิวมันไม่ว่างจริงๆครับคือถ่ายหนังก็ถ่ายทั้งวันเพราะว่าในหนังที่ถ่ายอยู่ก็ไม่ cancel เพราะว่ามันก็มีคิวที่ต้องเข้าฉายอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นก็ต้องทำงานอย่างเงี้ยทุกวันไปเพราะฉะนั้นเวลาทั้งวันอาจจะไม่มีแต่ว่าเรื่องการบริจาคตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราก็ทำตลอดนะครับรวมไปถึงอย่างเงี้ยครับมีเวลาพอมีเวลาว่างก็แวะมาครับ
หนังอุตรดิตถ์เลื่อนไหมคะเลื่อนเข้าโรงไหมคะ
น่าจะเลื่อนนะครับแต่ผมไม่แน่ใจเรื่องกำหนดวันนะครับ
ก็คือยังไม่รู้
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่ยังการพูดคุยกันอยู่ใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องว่าจะเลื่อนไม่เลื่อน
เขาคงคุยกันเสร็จแล้วมั้งแต่ว่าผมขาดการติดต่อจากเขาเองแล้วฮะครับ
โอเคค่ะ